ดวงจะเป็นอย่างไรสิ่งที่สำคัญคือเราต้องมีสติอาจารย์วิสาระประนมกร ปรมาจารย์โหราศาสตร์เมืองไทย
คุณผู้ฟังกำลังติดตามฟังรายการห้องรับแขก Sweet FM ดำเนินรายการโดยคุณออนอุมาเกษตรพืชผล ผลิตรายการโดยบริษัทโอเคแมสจำกัดสนใจโฆษณาโทร 02-618-7781-4 เปิดห้องรับแขกรู้จักแขกรับเชิญคนพิเศษ
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X Blue Power เอกสิทธิ์แห่งความสุขที่อยู่รอบตัว กรมโยธาธิการและผังเมือง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการห้องรับแขก Sweet FM ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลพร้อมแล้วนะตลอดทั้งสัปดาห์นี้สนุกสนานเข้มข้นทีเดียวนะกับอาจารย์วิสาระประนมกรนะเป็นโหราศาสตร์นะรุ่นปรมาจารย์นะทุกวันนี้อาจารย์อายุ76ปีอาจารย์ดูโหรนะฮะพยากรณ์มากว่า50กว่าปีได้แล้วนะอาจารย์นะ
56 ปี
56ปีแล้ว
ค่ะ
โอ้โหตั้งแต่ดิฉันยังไม่เกิดอาจารย์ดูดวงชะตาให้คนมาประมาณกี่คนแล้วอาจารย์
เป็นแสนนะ
เป็นแสนนะ
เป็นแสน
เอาละดวงชะตาคนเป็นแสนผู้ถามอาจารย์เป็นบางคนแล้วกันอาจารย์ตอบได้ตอบไม่ได้อาจารย์ผ่านเลยนะ
ค่ะ
คนที่เป็นผู้บริหารประเทศเป็นผู้นำประเทศที่อาจารย์เคยได้ดูดวง
ค่ะ
ท่านใดบ้างยกตัวอย่างแล้วแต่ท่านไหนก็ได้นะที่อาจารย์อยากพูดถึงตามสบายอาจารย์อาจารย์เคยดูท่านไหนบ้าง
ดูดวงใช่ไหม
ใช่
ดูแบบไหนดูว่าเขาจะบริหารประเทศดีไม่ดีอ๋อค่ะ
เขาจะอยู่ยังไงไปยังไง
ก็ดูมาทุกยุคทุกสมัยอ่ะ
เพราะเขาชอบเอาดวงมาให้อาจารย์ดูใช่ไหมพวกนักข่าว
เมื่อก่อนออกทีวีพี่ออกทีวีเลยใครจะได้เป็นนายกเวลาออกทีวีเนี่ยเวลาเขาจะเลือกตั้งเนี่ยใครจะได้เป็นตรงทุกเรื่องเลย
แล้วตรงไหม โอ้โห
คนที่เคยดูพี่วิก็คงจะจำได้นะถูกไหมฮะวันนั้นคุณก็เอาพี่มาออกตอนปี56พี่ก็บอกคุณยิ่งลักษณ์อยู่ไม่ครบเทอมนะเพราะจะต้องละเมิดกฎกติกาแบบท้าทายแล้วก็จะต้องมีปัญหาเห็นไหมคุณก็คงจำได้ปี56อ่ะ
เอาเทปมาเปิดฟังดูเลยท้าทายคราวนี้
แล้วจะถามตอบอีกไหมตอบเลยนะ
ถามต่อ
นายกคนที่29เป็นนายกที่จะต้องมาล้างแค้นมาเขาเรียกอะไรแล้วมาปราบเซียนโกงนะคะ
<laughs> คนที่19นี่
29พลเอกประยุทธ์นี่นะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็อยากให้มีถึงนายกคนที่30นะประเทศชาติแล้วนะจะพังคืนลงมาแบบวิมานพังทลายเลยค่ะคุณผู้ชมมันอัศจรรย์พันลึกอย่าไปตื่นเต้นอย่าไปอยากได้เลยขอให้คนนี้อยู่ไปก่อนเถอะคนที่29ได้อยู่ไปก่อน
แล้วเขาจะอยู่นานแค่ไหน
คนที่ 30เมื่อไหร่นี่นะที่พี่จะตอบได้เลยว่าประเทศไทยแล้วนะกำลังเดินอยู่ดีๆอาจจะต้องพังคืนลงมาแบบวิมานพังทลายเลยเป็นที่ตัวเลข
อาจารย์พูดเอาใจรัฐบาลหรือเปล่า
ไม่ได้พูดเอาใจใครพูดตามตัวเลข
อ้าวจะปุ๊กถามแบบชาวบ้านเลยแล้วนายกคนที่29ท่านจะดำรงตำแหน่งไปอีกนานแค่ไหน
ก็เขาบอกจะมีเลือกตั้งปี30ไม่ใช่เหรอปี60ไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่แน่ปุ๊กไม่กล้าบอก
ถ้าปี 60แล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนนายกไม่ใช่เหรอพี่บอกให้ฟังเผื่อเราจะไม่ได้เจอกันมีคนที่30นะแย่เลย
มีคนที่30แย่เลยแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเลือกตั้งแล้วยังได้สมมตินะสมมติท่านผู้ฟังเลือกตั้งแล้วยังได้คนเดิมอันนี้ถือว่าเป็นคนที่30ไหม
แย่ประเทศชาติเราจะแย่
เลือกตั้งแล้วยังได้คนที่เป็น
เขาก็ต้องเป็นนายกก็ต้องเป็น คนก็เป็นคนที่30อยู่ดีแหละ
แต่เขาเป็นคนเดิมไงสมมุตินะถ้าเป็นพลเอกประยุทธ์แล้วเลือกตั้งสมมตินะแล้วมีการเป็นพลเอกประยุทธ์
ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นคนเดิมนี่นะ
ถือว่าเป็นคนที่ 29หรือเป็นคนที่ 30
พี่ถือว่าเป็นคนพี่ถือว่าเป็นคนที่29อยู่
ถ้ายังคนเดิม
คนเดิมแต่ต่อจากเขาจะต้องเป็นคนที่30ถูกไหม
ถ้าเปลี่ยนคนเลยใช่ไหมฮะถ้าเปลี่ยนคน
ค่ะ นั่นเนี่ยโอ้โหโหดร้ายมากเลย
อาจารย์พยากรณ์นี้ก็ไม่ยุติธรรมสิคุณประยุทธ์เขาจะอยู่ค้ำฟ้าได้ยังไงเขาจะอยู่ไปอีก10 ปี10 ปี20 ปีได้ยังไง
ไม่ถึงจะคำไม่คำเราพูดให้ฟังพูดถึงเรื่องตัวเลขเพราะฉะนั้นใครอยากจะรู้ตัวเลขที่มันอัศจรรย์ที่พี่จะทายให้ฟังนะปีไหนประเทศไหนคนจะตายเป็นหลายหมื่นหลายแสนอยู่ประเทศไหนณวันไหนวันที่เท่าไหร่พี่ตอบได้พี่อยากให้คนทั้งโลกนี้มาพิสูจน์เพราะฉะนั้นตัวเลขของพี่นี่นะมันเป็นวิทยาศาสตร์
เอาอย่างนี้เอาที่มันเป็นกลางๆเป็นสาธารณะไม่เจาะจงเฉพาะคนนะอาจารย์เคยนั่งดูไหมว่าเอ้ยเหตุการณ์บ้านเมืองเราหรือโลกเราก็ดีอะไรที่จะต้องระมัดระวังอันตรายบ้างไหมที่เป็นภัยพิบัติใหญ่ๆเนี่ยปุ๊กเคยได้ยินข่าวนะเขาบอกว่าอะไรนะปี63เหมือนอาจารย์ที่บอกว่า
ค่ะ พี่นี่เป็นคนพูด ค่ะพี่เป็นพูดปี62นะจะฆ่ากันตายเลือดท่วมแผ่นดินมากกว่าปี44มากกว่าปี5335แล้วปี62นี่จะฆ่ากันแบบโอ้โหถล่มทลายและปี63จะมีภัยพิบัติน้ำท่วมเหมือนกับปี54พี่นี่เป็นคนทาย
นั่นแหละ โอ้โหแก้ได้ไหมคะ
ช่วยไม่ได้ทำลายไม่ได้
ป้องกันได้ไหม
คุณรู้น้ำจะท่วมคุณก็ต้องซื้อคอนโดอยู่สิ
เอาหนักให้เป็นเบาได้ไหมอาจารย์
มันช่วยไม่ได้ทำลายไม่ได้หมอดูมีหน้าที่พูดคนมีหน้าที่พิสูจน์หมอดูจะไปแก้อะไรได้มันแก้ไม่ได้
อ้าว ก็สวดมนต์ไงช่วยดวงชะตาเมืองทำบุญใหญ่คนปฏิบัติสิ่งที่ดีงามผ่อนหนักเป็นเบา
แต่พี่ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อของพี่มันเป็นวิทยาศาสตร์ มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอก
พูดอย่างนี้เดี๋ยวขวัญหนีดีฝ่อกันหมดอาจารย์
ไม่ขวัญหนีดีฝ่อหรอกอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแล้วคุณจะทำยังไงล่ะ
อ้าวก็หาอะไรป้องกันไม่ได้ไม่มีเลยเหรอ
เราก็ต้องหลีกเลี่ยงเบี่ยงเบนสินิดนิดหน่อยหน่อย
เช่นนี่แหละคือสิ่งที่พวกอยากได้ยิน
รู้ว่ามันเรื่องมันนี่มันจะเกิดสมมติน้ำมันจะท่วมคุณก็อยู่ที่สูงหน่อยแล้วก็คุณมีปลั๊กคุณก็เสียบปลั๊กไว้สูงๆหน่อยเวลาน้ำท่วมมาคุณจะได้มีปลั๊กที่หุงข้าวหุงปลากิน ถูกไหมฮะอำนวยความสะดวกจะบอกว่าน้ำจะท่วมคุณก็จะนั่งรอให้น้ำท่วมมันก็คงไม่ใช่
ถูก ก็มีเหตุผลนะคะอาจารย์อ๋อเอาละคราวนี้ปุ๊กถามต่อฐานะความเป็นอยู่เศรษฐกิจบ้านเมือง
ค่ะ
หลายคนเขาก็ห่วงประเทศชาติเราจะแข่งขันกันได้ไหมเราจะร่ำรวยมั่นคงจะทำมาค้าขายคล่องลื่นประชาชนจะอยู่ดีมีสุขเพิ่มขึ้นไหม
แต่พี่ก็จะขอตอบว่าอย่างนี้นะยังไงประเทศเราก็ดีกว่าประเทศอื่นๆนะถูกไหมฮะถึงยังไงบ้านเราก็มีข้าวกินสามมื้อถึงเศรษฐกิจจะตกต่ำไม่ใช่ตกต่ำเฉพาะประเทศเราทั้งโลกเขาก็ตกต่ำเหมือนกันถูกไหมฮะ
อืม
มันตกต่ำเพราะอะไรเพราะเมื่อก่อนมันมีนักการเมืองมันเข้ามาโกงกินถูกไหมฮะพี่ถึงไม่อยากให้มีนักการเมืองเท่าไหร่หรอก
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนะถึงว่าบ้านเมืองจะตกต่ำแต่บางคนเขาดวงดีเขาก็สวนกระแสนะคุณปุ๊กบางทีเขาบอกสงครามมีคนที่หายล้มจมบางคนสงครามร่ำรวยก็มีมันสวนกระแสเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกันหรอก
อืม อืม ดวงคนกับดวงเมืองไม่เกี่ยวกัน
มันไม่เกี่ยวกัน
อ๋อ
วันนั้นน่ะน้องคนนั้นมาเรียนหมอดูกับพี่ตอนที่น้ำท่วมปี54เนี่ยนะแม่ค้าแถวเมืองนนท์นะเขาบอกอุ้ยอาจารย์เมื่อก่อนเขาขายของเนี่ยนะถึงค่ำถึงเมื่อตอนนี้เที่ยงนะเขาขายหมดขายดีขายดีแห่กันมาเรียนหมอดูกับพี่ไม่ใช่บอกมันสวนกระแสไงลูกศิษย์พี่คนหนึ่งก็เหมือนเขาบอกเขาทำงานในชิปปิ้งอะนะเมื่อก่อนเขาก็ไม่รวยหรอกพอน้ำท่วมนี่นะเขาหาเงินได้ตั้ง10 กว่าล้านแล้วอีกน้องคนหนึ่งเขาเป็นเจ้าของเต็นท์รถเขาก็มาเรียนหมอดูกับพี่มาเรียนหุ้นกับพี่เขาบอกว่าผมนี่นะ ค่าใช้จ่ายจะลงทุนเดือนนี้ไปก็หากำไรเดือนหน้าผมรอมาแล้วเพราะผมต้องใช้เงินทุกวันผมต้องเสียค่าใช้จ่ายเดือนละ
อืม
2-3 แสนเขามาเรียนหุ้นกับพี่เขาบอกว่าตอนที่น้ำท่วมอาจารย์รู้ไหมผมเกิดเลยทำไมคุณถึงเกิด
เขาทำธุรกิจอะไรเนี่ย
เขาขายดิบขายดีเขาขายรถ
ฮะ
เขาขายรถ
เอาน้ำท่วมแล้วขายรถมาดีไง
ไม่รู้เขาขาย
คนรถพังเหรอเลยมาซื้อรถใหม่เหรอ
พี่ไม่ทราบพี่ไม่ทราบเขาบอกแล้วรถคุณไปอยู่เป็นขับผมก็อยู่ไปที่สะพานทางด่วนว่าอย่างนี้นะเขาบอกคือเขาเกิดน่ะคือเขามาเขาชื่อคุณพิชัยเขาอยู่บางรักเขามาเรียนถอดรหัสหุ้นกับพี่เพราะผมมาจะหาพี่ก็สอนเขาเล่นเขาเรียกเล่นเดทเทใช่ไหมที่ซื้อเช้าขายบ่าย
อ๋อเหรอ
นี่แหละเขาเล่าพี่ฟัง
อาจารย์อย่ามาถามปุ้งปุ้งเล่นหุ้นไม่เป็น <laughs> เออ
ไม่พูดให้ฟังว่าคนเรามันสวนกระแสโอ้โหบางคนนะตอนที่พี่เอน้ำท่วมพี่เขาถ่ายใช่ไหมพี่บอกปีนี้เนี่ยนะเศรษฐกิจผู้คนนี่จะซึมเศร้าเพราะนึกถึงอดีตเก่าๆที่เคยรุ่งเรืองพี่ก็เลยนึกว่าเอ๊ะคนไทยนี่นิสัยไม่ดีพี่นึกในใจนะตอนทุกปีใหม่คนจะต้องมาขอคำทำนายพี่พอไม่สะดวกก็จะต้องซึมเศร้านี่นะนิสัยคนไทยพี่ไม่รู้ว่ามันซึมเศร้าเพราะอะไรมันไปรวมกันอยู่ที่เป็นพันคน
อ่าฮะ อืม
น้ำมันท่วมใช่ไหมฮะพี่เห็นน้ำท่วมโอ้พี่มันจะเห็นภาพที่บาดตาบาดใจอย่างนั้นเลยคนหนีลงเรือคนน้ำท่วมทั้งหมาทั้งแมวโอ้โหพี่น่าเศร้ามากเลยพี่ถึงบอกไอ้ปี63นี่มันน่ากลัวนะ
อย่าขู่อย่าขู่อย่าขู่
ไม่ใช่ขู่คุณต้องมาศึกษาตัวเลขจากฉันแล้วคุณจะเชื่อเต็มร้อยเต็มล้านฉันบอกกับชำนาญด้วยพี่ก็บอกว่าอ้าววันนี้นะวันที่เท่านี้นะประเทศนี้นะอักษรนี้นะจะเกิดพายุใหญ่จะเกิดแผ่นดินไหวแล้วมันก็จริงๆฉันบอกประเทศพม่านะคนตายทั้ง 3-4 แสนอ้าววันนี้ไต้หวันอักษรนี้นะนั้นประเทศจีน มาทำวิชาจากพี่พี่จะสอนให้ไหนๆพี่ก็จะอยู่อีกไม่นานแล้วนะให้โลกนี้มันรู้ว่านี่มันเป็นฟ้าลิขิต
คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณ
คุณต้องพิสูจน์สิ
อาจารย์ไม่บังคับให้คุณเชื่อ
คุณจะเชื่อไม่เชื่อมันเป็นสิทธิ์ของคุณแต่คุณฉลาดคุณต้องมาพิสูจน์พระพุทธเจ้าให้คุณพิสูจน์พิสูจน์ได้แล้วค่อยเชื่อแล้วยอมรับก็ยังไม่สายคุณไม่เชื่อเนี่ยถูกแล้วเพราะคุณฉลาดคุณโง่ใครพูดอะไรคุณจะเชื่อนะคุณโง่คนฉลาดคุณต้องพิสูจน์
แสดงว่า อาจารย์ไม่ได้ปรารถนาว่าให้คนฟังรายการห้องรับแขก Sweet FM ฟังแล้วต้องเชื่ออาจารย์ทุกคน
ไม่ต้องมาเชื่อฉันคุณต้องพิสูจน์คุณพิสูจน์ไม่ได้คุณจะเชื่อใครทั้งนั้นในโลกนี้ต้องเชื่อตัวเราเอง
งั้น
กับเชื่อสิ่งที่เราพิสูจน์ได้เท่านั้น
ฟังอาจารย์พูดก็ลื่นหูดีอยู่เพราะอาจารย์ไม่ได้มอมเมาเราไม่ได้กล่อมให้เราเชื่อแต่ถ้าถามว่าคนทั่วๆไปนะอาจารย์ถ้าเขาไปดูหมอเขาจะรู้ได้ยังไงว่านี่หมอดูจริงหมอดูปลอมช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้า
เอาเขาพิสูจน์ได้นี่ เขาพิสูจน์ได้
ช่วงหน้าให้อาจารย์วิสาระแถลงละเอียดละเอียดสักครู่ค่ะ
สนใจโฆษณาติดต่อ บริษัทโอเคแมสจำกัด 02-618-7781-4
ผมเลือก Isuzu Mu X ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่เพราะความแรงที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติได้ ไม่ใช่แค่ช่วงล่างที่นุ่มสบาย แต่เพราะห่วงคนรอบข้าง ไม่ใช่แค่ความกว้างที่เหนือกว่า แต่เพราะเพื่อนเยอะ ใหม่ Isuzu Mu X 1.9 DDI Blue Power เอกสิทธิ์แห่งความสุข พิเศษแค่ทดลองขับและลุ้นสิทธิ์ซื้อในราคาครึ่งเดียว แล้วคุณจะได้คำตอบของความสุขที่อยู่รอบตัว วันนี้ถึง 31 ตุลาคมนี้
บูซานเซ็นเตอร์ประเทศไทยเปิดอบรมหลักสูตร Mind Mapping เพื่อพัฒนาทักษะการคิดการจำให้มีความคิดสร้างสรรค์มองเห็นภาพรวมใช้ได้ทั้งเรื่องเรียนทำงานและชีวิตส่วนตัวทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายเรียนครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตเปิดอบรมวันเสาร์ที่ 8 ตุลาคมนี้ที่โรงแรมแอมบาสเดอร์สุขุมวิทซอย 11 สนใจโทรเลย 02 981 0247 02 981 1242 ห้องรับแขก Sweet FM เชิญชวนคุณผู้ฟังร่วมกิจกรรม Meet and Greet กับแขกรับเชิญคนพิเศษครั้งที่ 1 ความลับบนแผนที่ลายมือ
ความลับบนแผนที่ลายมือ
เรียนรู้เรื่องราวศาสตร์พยากรณ์วิชาลายมือ พร้อมใกล้ชิดแขก อาจารย์วิสาระประนมกร ปรมาจารย์โหรเมืองไทย อาทิตย์ที่ 16 ตุลาคมนี้ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์ถนนวิภาวดีรังสิต เวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไป ค่าลงทะเบียนท่านละ 2,900 บาท รับฟรี หนังสือหัตถศาสตร์ยุคไฮเทคพร้อมอาหารเที่ยงและอาหารว่าง สำรองที่นั่งด่วนโทร 026187781-4 026187781-4 รับจำนวนจำกัดค่ะ สำนักวิทยาศาสตร์การกีฬากรมพละศึกษาจัดงานประกาศผลและมอบรางวัลการประกวดนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาประจำปี 2559 หรือ Sport Science Innovative Contest 2016 และขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกทีมดังนี้ รางวัลชนะเลิศได้แก่ ผลงานเครื่องมือวัดและวิเคราะห์การเหยียดข้อเข่าและการบริหารหน้าท้องจากทีม SCI HCU มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ รางวัลรองชนะเลิศได้แก่ ผลงาน V Exercise ทีมนายสิริเอียดตรง และรางวัลที่ 3 ได้แก่ผลงาน อุปกรณ์การบริหาร 4 in 1 ทีมวิทยาลัยเทคนิคเดชอุดม Detect Team โดยผู้ได้รับรางวัลทุกอันดับได้รับโล่รางวัลและเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัลรวมกว่า 300,000 บาทจากกรมพละศึกษาสำนักวิทยาศาสตร์การกีฬากรมพละศึกษา มุ่งมั่นส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน ร่วมคิดร่วมทำสร้างเมืองให้น่าอยู่กับกรมโยธาธิการและผังเมือง การขยายตัวทางเศรษฐกิจและการพัฒนาด้านต่างๆของชุมชนหรือเมืองในบางครั้งอาจจะมีสิ่งก่อสร้างที่กีดขวางการจราจรทำให้จราจรติดขัดเกิดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและปัญหาความไม่ปลอดภัยต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนดังนั้นการวางผังเมืองที่ดีคือจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาเหล่านี้การวางผังเมืองคือการกำหนดการใช้ประโยชน์ที่ดินให้เป็นระบบมีความเป็นระเบียบแบบแผนมีความเหมาะสมต่อเมืองหรือชุมชนนั้นๆโดยคำนึงถึงความสวยงามการใช้ประโยชน์ในทรัพย์สินอาทิการวางผังการคมนาคมให้สัมพันธ์กับการใช้ที่ดินการแบ่งโซนพื้นที่ใช้ประโยชน์ในชุมชนสวนสาธารณะเขตอุตสาหกรรมเขตอนุรักษ์ซึ่งประชาชนในพื้นที่จะมีส่วนร่วมในการเสนอแนะและแสดงความคิดเห็นตามพระราชบัญญัติการผังเมืองฉบับที่ 4 พ.ศ. 2558 โดยการมีส่วนร่วมนั้นต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมให้ทุกคนสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ร่วมกันได้อย่างเท่าเทียมทั้งในปัจจุบันและอนาคตจึงเห็นได้ว่า การมีผังเมืองที่ถูกต้องเหมาะสมจะเกิดผลดีต่อชีวิตสภาพแวดล้อมตลอดจนการพัฒนาคนในชุมชนเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุขอย่างแท้จริง สนับสนุนโดยกรมโยธาธิการและผังเมือง www.dpt.go.th สำนักวิทยาศาสตร์การกีฬากรมพละศึกษาจัดงานประกาศผลและมอบรางวัลการประกวดนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาประจำปี 2559 หรือ Sport Science Innovative Contest 2016 และขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกทีมดังนี้ รางวัลชนะเลิศได้แก่ ผลงานเครื่องมือวัดและวิเคราะห์การเหยียดข้อเข่าและการบริหารหน้าท้องจากทีม SCI HCU มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ รางวัลรองชนะเลิศได้แก่ ผลงาน V Exercise ทีมนายสิริเอียดตรง และรางวัลที่ 3 ได้แก่ผลงาน อุปกรณ์การบริหาร 4 in 1 ทีมวิทยาลัยเทคนิคเดชอุดม Detect Team โดยผู้ได้รับรางวัลทุกอันดับได้รับโล่รางวัลและเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัลรวมกว่า 300,000 บาทจากกรมพละศึกษาสำนักวิทยาศาสตร์การกีฬากรมพละศึกษา มุ่งมั่นส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน
เปิดข่าวห้องรับแขกสนับสนุนโดย Isuzu Mu X Blue Power เอกสิทธิ์แห่งความสุขที่อยู่รอบตัว
อีซูซุจับมือกับผู้ใช้รถอีซูซุตัวจริงจัดทริปประวัติศาสตร์สร้างสถิติใหม่ของการประหยัดน้ำมันด้วยนวัตกรรมเปลี่ยนโลกให้เป็นที่ประจักษ์ในภารกิจสุดท้ายครั้งแรก Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power น้ำมันถังเดียวเที่ยวไกลสุดคุนหมิงกวางโจว 1,405 กิโลเมตรทุบสถิติการเดินทางระยะไกลด้วยน้ำมันถังเดียวโดยครั้งนี้เพิ่มความท้าทายขึ้นไปไกลกว่าเดิมอีก 87 กิโลเมตรตอกย้ำความประหยัดน้ำมันเหนือชั้นกว่ารุ่นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ถึง 10% ในสภาพการจราจรจริงท่ามกลางสักขีพยานมากมายโดยอัตราการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงดีที่สุดอยู่ที่ 24.38 กิโลเมตรต่อลิตรเติมเต็มความเชื่อมั่นในความประหยัดน้ำมันของ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power
รู้จากปากถามจากใจ สนับสนุนโดย Isuzu Mu X Blue Power เอกสิทธิ์แห่งความสุขที่อยู่รอบตัว
พูดคุยกับออนุมาได้ที่ ID Line @OKMASS
กรมโยธาธิการและผังเมือง
กลับเข้าสู่ห้องรับแขก Sweet FM นะคะคุณผู้ฟังอาจารย์วิสาระประนมกรท้าทายนะคะว่าคุณไม่ต้องมาเชื่อวิชาอาจารย์ คุณคอยพิสูจน์แล้วกันนะเดี๋ยววันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคมนี้ดิฉันจะพาไปพิสูจน์เราจัดกิจกรรมนะพบแฟนคลับรายการ OK English รายการห้องรับแขก Sweet FM นะคะซึ่งจัดโดยบริษัท OK Mass จะเชิญอาจารย์วิสาระมาแล้วให้พวกเราได้ซักถามนะคะแล้วก็ให้อาจารย์ได้ให้แง่คิดได้สอนวิชา
ค่ะ
ดูลายมือด้วยว่าอย่างนั้นเถอะจะเอาไปดูเองไปดูให้คนในครอบครัวก็ดูได้จะเอาไป
ค่ะ คุณยื่นมือมาพิสูจน์ใช่คุณก็ได้คุณก็รู้ว่าเออจริงไม่จริงแม่นไม่แม่นคุณก็จะได้พิสูจน์
ไม่แล้วอาจารย์สอนปุ๊กหรือว่าสอนแฟนรายการได้ไหมให้เอาไปดูคนอื่นได้ไหมเผื่อไปเป็นอาชีพเสริม
มันอยู่ในตำราคุณเปิดดูคุณก็พิสูจน์ได้นี่
แสดงว่าใน
ถ้าท่านมีตำราเล่มนี้แล้วนะทุกคนที่ใจเป็นหมอดูแล้วเปิดสำนักได้เลย
อาจารย์กำลังจะบอกว่าวันที่ 16 ตุลาคมวันอาทิตย์ที่เราจะจัด Meet and Greet เนี่ยจัดพบแฟนคลับอาจารย์จะมีหนังสือเล่มนี้ไปแจกให้คนเข้าร่วมกิจกรรมทุกคนนะ
ค่ะ จะมีไปแจกให้ ใครสนใจก็ซื้อไปอ่านเอาไปเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกกับหลาน
อ้ยาขนาดนั้นเลย
เพราะมันไม่มีขายในโลกนี้หรอกในโลกมันไม่มีขายหรอกตำราเล่มนี้มันมีหนึ่งในโลก
อาจารย์คะที่เราพูดนี้เราไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อคุยโอ้อวดคุยโตใช่ไหมอาจารย์
ให้มาพิสูจน์สิฮะ
แล้ว
ก็บอกแล้วไงบอกคุณอย่ามาเชื่อคุณต้องพิสูจน์นะคะ
อาจารย์ขาขออนุญาตถามนะหมอดูแต่ละคนก็ล้วนแต่บอกว่าสิ่งที่ตนเองพูดจริงแม่นยำเราจะรู้ได้ยังไงว่าหมอดูคนนั้นแม่นไม่แม่น
เอาเราก็ต้องไปพิสูจน์กับเขาสิคะเขาให้เราพิสูจน์นี่แม่นไม่แม่นเราพิสูจน์ได้นี่ทันทีเราพิสูจน์ได้เลย
โอ้โห ถ้าไม่แม่นวันหลังเราก็ไม่ต้องไปดูด้วยเลย ถ้าแม่นเราก็ไปเป็นขาประจำ
จะไปเป็นขาประจำไม่เป็นขาประจำเราไม่ได้สนใจหรอก
แล้วถ้าบางคนเขาบอกผมไม่สนใจหรอกเรื่องดวงผมไม่ดูหรอกผมเชื่อตัวเองผมเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วผมขยันทำมาหากินก็ต้องทำมาหากินขึ้นผมขี้เกียจก็ต้องเจ๊งขาดทุนจนตายอ้าวถ้าเกิดบางท่านพูดอย่างนี้
บางท่านพูดอย่างนี้เลยนะผลสุดท้ายเมื่อเวลาเขาจนมุมเขาก็อยากได้คำตอบเขาก็ต้องไปหาพี่อยู่ดีแหละ ถูกไหมฮะ
<laughs>
คนเรานะ
อ๋อเหรอ
คนเราเมื่อมันจนมุมมันก็อยากหาคำตอบถูกไหมฮะ
อืม เวลาที่เราหาไม่เจอนะ
ในระหว่างคุณอยู่เย็นเป็นสุขคุณก็ถือว่าโอ้คุณแน่คุณเก่งไม่มีใครมาบันดาลคุณได้แต่เมื่อไหร่คุณจนมุมคุณต้องไปวิ่งหาฉันอยู่แล้วล่ะ
แสดงว่าอาจารย์วิสาระเคยเจอคนอย่างนี้
เยอะมากเยอะมาก
เยอะ <laughs> เยอะมาก
เพราะทุกคนพี่ถึงบอกทุกชีวิตมันคือคำถามคือต้องการคำตอบนะทุกคนจะต้องการคำตอบเข้าไปหาคำตอบเขาไม่ได้คำตอบกับใครเลยเขาก็เลยเกลียดหมอดูกัน
อืม อืม
ถูกไหมฮะของพี่นี่คือที่ทุกคนนี่หาคำตอบได้เลยคุณจะได้คำตอบที่แท้จริง
อาจารย์เรียนวิชาหมอดูอาจารย์ดูอะไรได้บ้างขออนุญาต
ทุกเรื่อง
ถอดรหัสตัวเลขได้
ได้หมดเลย
ลายมือได้
ได้
ชื่อ
รหัสชื่อถอดรหัสหุ้นนี้ยิ่ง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 เจ๋งเพราะว่าหุ้นนี่มันออกอยู่ทุกวันมันออกอยู่ทุกวันใช่ไหมอ้าวเขาโทรมาถามอาจารย์หุ้นตัวนี้เป็นไงหุ้นตัวนี้ขึ้นมาไหนขึ้นมานั้นมันนี่บอกได้เลย
ถอดรหัสหุ้นด้วย แล้วตรงไหมฮะ
นะคะมันก็ตรงสิคะตอนนั้นก็มีคุณราชันไปเรียนกับพี่นะคุณราชันเขาฟังจากรายการคุณนะเข้าไปดูหมอ
ผมเมื่อ4 ปีที่แล้วเหรอคะ
เข้าไปดูหมอพอพี่ชวนเขาเรียนหุ้นเขาบอกว่าหมอดูกับหุ้นมันจะเข้ากันได้ยังไงเขานั่งคิดนะแต่แล้วเขาก็มาเรียนพอเรียนเสร็จเขาบอกผมจะไปเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกผมลูกชายผมนะแล้วเขาพาภรรยาเข้ามาเรียนรหัสชีวิต
อืม อืม
นะคะเขาก็มาเล่าให้ฟังเขาบอกแหมผมนี่นะเมื่อก่อนผมคิดว่าหมอดูกับหุ้นมันจะเข้ากันได้ยังไง
อืมอืม
นะตอนนี้ผมก็เลยโอ้โหสนุกมาก
อ้าวอันนี้เป็นคุณราชันเป็นความเชื่อของเขาไปเขา
ค่ะ ไม่เชื่อเขาไปเล่นหุ้นเขาได้หุ้นเขารวยหุ้นเขาก็ต้องเชื่อสิเราซื้อหุ้นมันขึ้นเขาได้เงินเขาต้องเชื่อสิ
เออเอา
ถูกหรือเปล่า
ได้เข้าใจ
ทุกคนมันต้องพิสูจน์ได้มันต้องได้ผลมันถึงจะเชื่อ
ถ้ามันไม่เป็นจริงอย่างที่อาจารย์วิสาระว่าคุณไม่ต้องมาเชื่อฉันว่าอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์หมอ
คุณต้องพิสูจน์ที่คุณต้องพิสูจน์ก่อนที่คุณไม่พิสูจน์คุณจะไม่เชื่อได้ยังไง
มาพิสูจน์กันดู อาจารย์คะแล้วถ้าเกิดคนเรานี่เอาชีวิตไปผูกไว้กับดวงตลอดเลย
ไม่ได้
เออะจะทำอะไรก็ต้องดูดวงเออะอะไรก็จะต้องดูดวงมีอะไรก็จะโอ้โหโทรไปปรึกษาหมอดูยิ่งกว่าแม่ตัวเองอาจารย์วันนี้จะไปอย่างนี้ได้ไหมวันนี้จะทำอย่างนี้ไหมเล่นจนแบบโอ้โหหมอดู
ไม่ ก็คงไม่ทุกวันคงไม่มีเวลาใครคงไม่มีเวลามาตอบคุณทุกวันหรอกคงไม่มีขนาดนั้นหรอกนะฮะแต่คนที่เชื่อเราเช่นปรึกษาอาวันเดือนที่แล้วเอาอย่างนี้แล้วกันคุณอีทเขาอยู่
อืมอืม
สยามขายโรเล็กเจ้าของร้านโรเล็กเราไม่ต้องพูดนะเขาชื่อคุณอีทแล้วกันมีลูกจ้างอยู่กันมานานเป็นเวลาเกือบ20 ปีตั้งแต่รุ่นพ่อเลยนะลูกค้าเอานาฬิกาโรเล็กเรือนประมาณ800,000เอามาแก้ไปทำอะไรเขาก็จะมาเอาวันนี้คนนี้มันก็ขโมยไปเขาบอกโอ้เขานอนไม่หลับมา 2-3 วันเขาเครียดอาจารย์ทำไงดีอีเครียดจริงๆเลยพี่ก็บอก รถมันติดไม่ต้องมาเดี๋ยวพี่ตอบให้คุณรหัสคุณอยู่ที่พี่พี่บอกอ๋อพรุ่งนี้มันก็เอามาคืนพรุ่งนี้ก็จบอ้าวถ้าเอามาคืนจะไปหาอาจารย์นะคะทีนี้พอดี ก็ถึงพรุ่งนี้พอดีพี่ก็ไปซื้อของกับลูกสาวอยู่ที่เยาวราชเขาบอกพรุ่งนี้จะไปหาอาจารย์นะค่ะพอเสร็จแล้วที่เที่ยงเขาบอกจะเข้าไปหาอาจารย์นะเขาบอกเอาเต้นให้คนขับรถไปดีกว่าเพราะว่างานเขาเยอะเขาเลยเอาเงินใส่ซองเอาข้าวของมาให้พี่อึกระทึกคึกโคมแล้วเขาก็มาบอกเป็นไงสำเร็จไหมเป็นที่อาจารย์พูดนั่นแหละพอ8
อืม
โมงเป้งมันมาเลยทุกอย่างก็จบอย่างที่อาจารย์พูดนั่นแหละนี่แหละเวลาวิกฤตเขาก็นึกถึงอาจารย์
ถามนิดหนึ่งอาจารย์ได้ถามเขาไหมว่าแล้วทำไมมันถึงเอามาคืนเด็กคนทำงานนั้น
พี่ไม่ทราบพี่บอกมันทำไมเอาคืนพี่ก็ไม่รู้พี่จะไปรู้ใจเขายังไง
โอ้ทำไมอาจารย์ไม่ถามสักนิดหนึ่ง
พี่บอกเขาจะเอามาคืนเพราะตัวเลขของเขามันลงตัว
อ๋อลืมไป
ตัวเลขของเขามันลงตัวบอกพรุ่งนี้คุณทำอะไรคุณก็จะลงตัวที่มันขโมยของที่คุณกำลังเครียดกำลังทุกข์อยู่เวลานี้นะพรุ่งนี้มันก็เอามาคืนมันก็จบก็ดูจากรหัสของเขาถามว่าเอามาคืนก็จะไปถามเขาได้ไงทำไมเอามาคืนจะไปรู้ใจเขาเหรอ
อืม อ๋อ มันก็จะลงตัว อืมอืม ใช่ใช่คุณผู้ฟังพูดถูกมันไม่เหมือนกันเพราะอาจารย์วิสาขะเป็นโหราจารย์ก็มีหน้าที่พยากรณ์ไปแต่ดิฉันเป็นนักข่าวพอเกิดอะไรขึ้นดิฉันก็มักจะถามหาเหตุและผลหน้าที่มันต่างกันในลักษณะการถามมันก็เลยต่างกันนะฮะ
ค่ะ แต่พี่จะบอกอย่างนี้นะ
นะฮะ
รหัสของพี่มันเหนือเหตุผล
แน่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 
มันเหนือเหตุผล
มันมีเหตุผลแต่เป็นเหตุผลที่คนคาดไม่ถึงหรือเปล่า
มันเหนือเหตุผลที่คนมองไม่ถึงหาคำตอบไม่ได้แล้วนะแต่คำว่าเหนือเหตุผลน่ะมันซุกซ่อนอยู่กับเหตุผลนั่นแล้ว
งั้นเราต้อง
ถ้าตัวเลขบอกให้มันลงตัวมันก็คือลงตัวมันลงตัวเพราะอะไรพี่ก็ไม่ทราบ
มันหาคำพูดมาอธิบายยาก
เพราะว่ามันเหนือเหตุผลไง
โอ้โหมันเป็นวิทยาศาสตร์ไหมเนี่ย
วิทยาศาสตร์
มันเป็นสแตทมันเป็นสถิติเป็นการบันทึกสรุปข้อมูล
พี่บอกมันนอกเหนือจากวิทยาศาสตร์แล้วนะวิชาถอดรหัสพี่มันก็คือเป็นวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ทันสมัยทันเหตุการณ์อยากรู้เรื่องอะไรคุณก็คือไม่ต้องรอให้เนิ่นนานตัวเลขจะสดพูดได้ทันทีแทนที่คุณจะอยู่กับอารมณ์ของความที่ว่าเครียดกันต่อไปมันจะจบได้ทันที นะคะ
อืมอืม
ไม่ต้องมีเหตุผลมาอ้างอิงเช่นบอกพรุ่งนี้คุณจะต้องได้หรือมันก็ได้เอาหุ้นตัวนี้มันจะขึ้นพรุ่งนี้ตัวนี้มันจะขึ้นตัวไหนมันจะตกมั่งคุณพิสูจน์ได้คือคืนมันจบถูกไหมฮะ
อืม อืม
แต่ถ้าฉันบอกมันจะขึ้นมันก็ตกแปลว่าคุณน้ำเน่าแล้วไม่ใช่แล้ว
อืม
คุณต้องพิสูจน์ได้
เอางั้นเลยนะ
มันคือวิทยาศาสตร์ไงคือมันจะตอบให้คุณทันทีทันทีเดี๋ยวนั้นเลยไม่ต้องรอเนิ่นนานเลย
อาจารย์กล้าท้า
ดีไม่ดีได้ไม่ได้ท้าเลยท้าทุกเมื่อเลย
อ้าวคุณผู้ฟังคะคือเราก็ไม่ได้ท้าทายอาจารย์นะฮะเพียงแต่ว่าตลอดทั้งสัปดาห์ที่เราพูดคุยเราอยากขบให้แตกให้คนเห็นหลายๆมุมบางคำถามดิฉันคุณผู้ฟังอาจจะบอกคุณอนุมาถามแรงแต่ขออนุญาตอาจารย์ก่อนออกอากาศแล้วว่าจะขออนุญาตถามตรงๆ
ขอให้ถามตรงๆเหอะพี่ก็ต้องการคนที่ตรงๆต้องตรงๆเลยมีอะไรตอกหน้ากันเลย
นะคะ <laughs> มีบางอาจค่ะมีอะไรก็ตอบมาเลยดีกว่า
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าคุณผู้ฟังคะเดี๋ยววันอาทิตย์ที่16ตุลาคม
ค่ะ
ดิฉันนัดกับอาจารย์วิสาระแล้วสรุปนะยังอารมณ์ ยังอารมณ์ต่อเนื่องว่าอย่างนั้นนะคะอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคมเราจะมีจัดกิจกรรมพบแฟนคลับรายการห้องรับแขก Sweet FM ครั้งที่1นะคะมาเดิมเลยค่ะอาจารย์วิสาระนี่แหละค่ะนะจะเป็นเรื่องของการรู้ลึกนะกับแผนที่ลายมือนะรู้ลึกรู้ทันกับชะตาชีวิตถามอาจารย์หน่อยนะคะว่าวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
16 ที่เราจะเจอกันตั้งแต่มื้อเที่ยงเลยนะทานเที่ยงด้วยกันจนถึงสัก 4-5 โมงเย็นเนี่ยอาจารย์จะเตรียมอะไรไปให้แฟนรายการห้องรับแขก Sweet FM
อ๋อ เจไปให้แฟนรายการให้แฟนรายการพิสูจน์แล้วให้ทึ่งนะคะ
อือหือ
คุณยื่นหน้าฉันก็จะบอกโหงวเฮ้งคุณให้คุณฟังคุณยื่นมือมาฉันก็จะอ่านเรื่องราวคุณให้คุณฟังเท่านั้นเอง
อืม อืม
ก็ต้องมีแต่เรื่องที่มันมีสาระที่คุณคาดไม่ถึง
งั้นถามอาจารย์เลยนะบางท่านฟังอยู่อาจารย์คะ อยากจะได้วิชาการดูหมอดูลายมือจากอาจารย์บ้างไม่ได้คิดเอาไปเป็นหมอดูแข่งอาจารย์หรอกค่ะแต่อยากไว้ดูในครอบครัวดูตัวเองดูสามีดูลูกได้หรือไม่
คุณก็ซื้อกลับบ้านก็ได้แต่ถ้าแขกคนไหนที่ไปดูหมอที่ไปดูหมอกับพี่เนี่ยนะพี่ต่อเลยทุกคนซื้อหมด
คือหนังสือที่อาจารย์นำให้ปุ๊กเนี่ยนะ
พอคนเขาบอกฉันมีลูก3 คนเขาก็ซื้อไป3 เล่ม
อันนี้ไม่ใช่มาขายของนะอาจารย์
ไม่ได้มาขายของคือพูดให้ฟัง
อาจารย์จะมาสอนวิชา
คุ ณฟังแล้วคุณฉันไปสอนวิชาคุณอยากได้คุณก็ซื้อกลับคุณไม่อยากได้ก็เรื่องของคุณ
แสดงว่าอาจารย์จะมีการสอนเทคนิคการดูลายมือในงาน
ให้พิสูจน์ลายมือ ว่าคุณมีลายมือที่นี้เป็นอย่างนี้คุณก็เปิดดูในนั้นมันใช่ไหมคุณก็เปิดดูมันก็ใช่แล้วคุณก็จะได้สนุกคุณมีเครื่องหมายนี้เป็นคุณก็อ่านดูเพราะฉะนั้นไม่ใช่ฉันจะมาบอกคุณฟังคืนนี้คุณเป็นอย่างนี้คุณไปอ่านในนั้น
จำกัดอายุเพศวัยหรือว่าสมมุติว่า
ไม่จำกัด
บางคนบอกว่าผมไม่ใช่คนไทยผมเป็นฝรั่งแต่ผมสนใจอยากมาดูได้ไหมฮะ
ฝรั่งก็มาดูหมอกับพี่ญี่ปุ่นมาดูหมอกับพี่จีนมาดูหมอกับพี่อินเดียก็มาดูหมอกับพี่ทั้งนั้นเลยมีทุกชาติทุกภาษา
ถ้าคุณคิดว่าคุณฟังรู้เรื่องคุณก็มานั่งฟังคุณมีเพื่อนมาช่วยแปลด้วยก็ตามใจ
คนมาดูเขาจะเอาล่ามมาด้วย
คนมาดูเขาจะเอาล่าม
ฝรั่งญี่ปุ่นเขาจะเอาล่ามมาด้วย
อ๋อเขาจะเตรียมพร้อม ถ้าคุณจะมาพบแฟนคลับกับอาจารย์วิสาระคุณก็เอาย่ามมาด้วยย่ามล่ามไม่ใช่ย่ามล่าม
ถ้าเอาล่ามมาด้วยเราก็คงดูให้ไม่ไหวมั้งวันนั้นเราคงดูให้แต่คนไทยก็คงจะสนุกมากก็แหละคงจะไม่มีเวลาที่จะไปพูดไปแปลไปมันก็คงจะเสียเวลานะ
อ้าวก็
อาจจะพูดให้คนละคำสองคำยื่นมือมาก็ตอบ
ช่วยกันแต่ยังไงก็ตามนะคุณผู้ฟังการพบปะกิจกรรมของรายการห้องรับแขก Sweet FM นะคะครั้งแรกเนี่ยนะ Meet and Greet พบแฟนคลับนะเราก็จะนำวิทยากรที่มาร่วมในรายการที่น่าสนใจนะมาพูดมาคุยกันนะครั้งแรก 16 ตุลาคมเปิดประเดิมด้วยอาจารย์วิสาระประนมกรนะคะใครที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรม Meet and Greet กับเรานะคะก็ติดต่อไปที่บริษัท OKMASS ได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-618-7781-4 นะคะแต่ว่าช่วงท้ายนี้อยากให้อาจารย์วิสาระให้แง่คิดให้สติกับคนฟังรายการหน่อยใครที่อารมณ์อ่อนไหวง่ายความคิดลังเลอะไรง่ายต่างๆกำลังไม่สบายใจอยู่ก็ดีนะฮะอาจารย์อยากให้มุมคิดยังไง
ค่ะ ดิฉันอยากจะให้คิดว่านะคะเดี๋ยวนี้บ้านเมืองเรามันก็ ไม่ปกติอยากจะให้ทุกคนนี่นะเราจะอยู่ในอารมณ์ไหนก็แล้วแต่เราต้องมีสตินะคะถ้าเรามีสติแล้วนะเราจะอยู่เย็นเป็นสุขแล้วเราก็ต้องมีวินัยนะคะคนเรานะขยันมีวินัยมีมารยาทคุณอยู่ที่ไหนคุณก็เจริญแค่นั้นเอง
ไม่ยาก
ไม่ยาก
แล้วในขณะเดียวกันนะอาจารย์ถ้าหลายคนบอกว่า ผมเนี่ย ไม่มีความสุขเลยอาจารย์
คุณต้องมารู้ทันไม่มีความสุขเพราะอะไรเพราะตัวเลขตัวไหนทำให้คุณไม่มีความสุขเพราะอะไรคุณก็จะมารู้แจ้งเห็นจริงมาหาเราวันนั้นเรียกว่าคุณมารู้เท่าทันคุณมารู้คุณมาพิสูจน์ คุณมาค้นหาคำตอบ
คืออาจารย์ขออนุญาตนะอาจารย์จะมาแบ่งปันความรู้
มาแบ่งปันความรู้
วิชาที่อาจารย์เรียนมาเป็น 50-60 ปีที่ทำมาหากินเนี่ยอาจารย์จะมาแบ่งวิชาความรู้มาถ่ายทอดว่าอย่างนั้นได้ไหมอาจารย์
ค่ะ มาถ่ายทอดให้คุณพิสูจน์ในเรื่องที่มันเหลือเชื่อให้คุณรู้ว่าในโลกนี้มันก็แปลกมันจึงมีอะไรที่เราจะไม่พูดออกอากาศนะจะมีอะไรที่คุณสนุกที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะ
อืมอืม
นะคะ อย่างคุณเล่นหุ้นคุณจะถามหุ้นตัวไหนฉันตอบคุณเดียวนั้นอย่างคุณเล่นหวยเขาจะถอนหวยกันยังไงมันไม่ใช่
อ่า
100% นะและคุณพิสูจน์ได้เลยเราไม่หวงวิชาเมื่อเราพูดออกอากาศออกไปนี่นะเจ้ามือก็ได้ยินลูกค้าก็ได้ยินไม่มีใครเสียเปรียบใครแต่ฉันไม่ใช่คนนักเล่นหวยแต่คนเขาเล่นหวยเขาชอบก็มีบางทีเขาซื้อตำราเราอีกเล่มหนึ่งไปนี่นะเล่มสีม่วงนะคะเราจะบอกอยู่หน้า165นี่นะบางคนก็โทรมาโอ้ยขอบคุณอาจารย์ได้ใช้ให้ค่าเทอมลูกก็เพราะวิชาอาจารย์ได้แก้จนก็เพราะวิชาอาจารย์เราฟังเราก็ปลื้มใจเนี่ยนะคะ
เออ อ่า อืม
คือเราได้ให้ประโยชน์มวลมนุษย์บ้าง
อ่ะ
ถูกไหมฮะ
เข้าใจเข้าใจ
ให้วันนั้นให้ทุกคนมาเรียกว่าให้มารู้เท่าทัน
ให้มารู้เท่าทันดวงชะตาชีวิตคุณ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ฟังคะหลายท่านบอกใกล้จะปีใหม่แล้วนะฮะมาตั้งเข็มชีวิตหน่อยก็ได้มาเรียนรู้นะศาสตร์อีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขยิ่งถ้าเกิดประสบความสำเร็จได้ยิ่งดีนะคะฉะนั้นก็พบกันได้ค่ะกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลแล้วก็อาจารย์วิสาระพนมกรนะอาจารย์นะ
ค่ะ
วันอาทิตย์ที่16ตุลาคมอาจารย์ล็อกคิวไว้เลยนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ 11:30 นลงทะเบียนแล้วก็ทานข้าวเที่ยงด้วยกัน
ค่ะ
แล้วพอบ่ายโมงถึงสัก 4-5 โมงเย็น อาจารย์สอนเลยอาจารย์ถ่ายทอดวิทยายุทธเลยนะอาจารย์นะอ้าวละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์วิสาระอย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า
รับฟังรายการห้องรับแขก Sweet FM ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 7:30 น.ถึง 8 น.สนใจโฆษณาติดต่อบริษัท OKMASS จำกัด 02-618-7781-4
Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power สถิติประหยัดน้ำมันใหม่กับนวัตกรรมเปลี่ยนโลก เปลี่ยนทุกบทพิสูจน์กับเส้นทางใหม่ไกลกว่าทุกครั้ง ไกลสุด 1,405 กิโลเมตร คุนหมิงถึงกวางโจว พิสูจน์โดยผู้ใช้จริง สภาพการจราจรจริง Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power ครบทุกรุ่น ครบทุกระบบขับเคลื่อน สร้างสถิติใหม่ แรงจริง ประหยัดน้ำมันจริง 1,405 กิโลเมตร น้ำมัน 1 ถังยังเหลือทุกคัน Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
ห้องรับแขก Sweet FM เชิญชวนคุณผู้ฟังร่วมกิจกรรม Meet and Greet กับแขกรับเชิญคนพิเศษครั้งที่ 1 ความลับบนแผนที่ลายมือเรียนรู้เรื่องราวศาสตร์พยากรณ์วิชาลายมือพร้อมใกล้ชิดแขกอาจารย์วิสาระประนมกรปรมาจารย์โหรเมืองไทยอาทิตย์ที่
ความลับบนแผนที่ลายมือ
16 ตุลาคมนี้โรงแรมมิราเคิลแกรนด์ถนนวิภาวดีรังสิตเวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไปค่าลงทะเบียนท่านละ 2,900 บาทรับฟรีหนังสือหัตถศาสตร์ยุคไฮเทคพร้อมอาหารเที่ยงและอาหารว่างสำรองที่นั่งด่วนโทร 026187781-4 026187781-4 รับจำนวนจำกัดค่ะ สำนักวิทยาศาสตร์การกีฬากรมพละศึกษา จัดงานประกาศผลและมอบรางวัลการประกวดนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา ประจำปี 2559 หรือ Sport Science Innovative Contest 2016 และขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกทีมดังนี้ รางวัลชนะเลิศได้แก่ ผลงานเครื่องมือวัดและวิเคราะห์การเหยียดข้อเข่าและการบริหารหน้าท้องจากทีม SCI HCU มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ รางวัลรองชนะเลิศได้แก่ ผลงาน V Exercise ทีมนายสริเอียดตรง และรางวัลที่ 3 ได้แก่ผลงาน อุปกรณ์การบริหาร 4 in 1 ทีมวิทยาลัยเทคนิคเดชอุดม Detect Team โดยผู้ได้รับรางวัลทุกอันดับ ได้รับโล่รางวัลและเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัลรวมกว่า 300,000 บาทจากกรมพละศึกษา สำนักวิทยาศาสตร์การกีฬากรมพละศึกษา มุ่งมั่นส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน
ใครมีฝีมือทำแอนิเมชันยกมือขึ้น
ผมครับ
หนูค่ะ
ผมครับ
อย่าช้า ขอเชิญทุกท่านส่งผลงานผลิตแอนิเมชันเข้าประกวดในหัวข้อการต่อต้านคอร์รัปชันหรือการบริการประชาชนอย่างมีธรรมาภิบาล
ชิงเงินรางวัลกว่า 200,000 บาท เปิดรับสมัครผลงานถึงวันที่ 10 ตุลาคมนี
สน้ใจสามารถดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ www.opdc.go.th หรือ 02 356 9999 ต่อ 8890
จัดประกวดโดยสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพร กพร กพร กพร.